อยู่ก็ได้
อืมใช่ผมว่าจะเบลอร์นั่นแหละ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอนั่นสักพักนึงก็คงจะ เดี๋ยวค่อยถามใหม่
มาคนเดียวป่ะครับพี่
คนเดียว
คนเดียวครับ
คนเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงครับ
ผู้หญิง
ผู้หญิง
เป็นผู้หญิงอายุประมาณเท่าไหร่ทราบไหมครับ
ประมาณ
สามสิบต้นๆนี่แหละ
สาม สามสิบต้นต้นถึงสี่สิบประมาณนี้ครับ
แล้วครับ มีมีมีชื่อข้อมูลยังพี่ได้ได้ข้อมูลยัง
เป็นผู้จัดการโลตัสสาขาไหนไม่รู้
สาขาเนี่ยครับ
สาขาเนี่ย
เนี่ยครับ
ผู้จัดการโลตัส
นางนางวาสนาเจริญ
ครับ
สาขาเลย
ฤทธิ์
นางวาสนาเจริญฤทธิ์
ครับ
ครับผม
ครับผมผู้จัดการโลตัสสาขาเลยเนาะ
พี่บีเนาะ
ครับ
เปลี่ยนชื่อเล่นชื่อบีนะ
อ๋อครับ
ครับ
ครับพี่บี
อืม
ตรงเนี้ย
คือพี่เป็นคนเห็นเหตุการณ์ครั้งแรกใช่ไหมครับ
ก็ไม่คนแรกแต่ว่าผมเข้าไปช่วยเป็นคนแรกไม่มีไม่มีใครเข้าไปช่วยแกไง
เข้าไปช่วยคนแรก อืมบ้านอยู่ใกล้ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ผมเป็นผู้ใหญ่บ้านที่นี่ครับ
อ๋อครับ
บ้านผมอยู่ตรงนี้
ครับ พี่ครับ
น้องมอสน้องมอสยัง
พี่ครับเจ้าหน้าที่ที่ให้การช่วยเหลือมีเอ่อ ได้รับบาดเจ็บอะไรบ้างไหมครับพี่
เจ้าหน้าที่ที่ช่วยเหลือเหรอครับ
จะที่พาไปโรงพยาบาลนะครับ เป็นกู้ภัยหรือว่าเป็นอะไรที่พาไป
หมายหมาย เป็นเป็นอ่ากู้ชีพ
กู้ชีพนาอานมั้ง
อบตนาอาน
ครับ
เทศบาลนาอาน
อืมเป็นไรไหมครับ
ก็ ถ้าหมายถึงคนเจ็บเหรอ
ใช่ครับ
โอ้เป็นครับมีแผลเยอะ
ก็มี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 บาดแผลก็มีหัวหัวโน
แขน
ครับ
ครับแล้วก็มีแขนแล้วก็หลัง
ไหล่ หลัง
หลัง
หลังแล้วก็ต้นคอที่ที่ที่เจ็บ
นอนราบไม่ได้
อืมแต่แต่ไม่สาหัสใช่ไหมครับ
ไม่ไม่ไม่สาหัสครับ
อ๋อครับ
ถามตอบรู้เรื่องมีสติดี
อ๋อโอเคครับ สันนิษฐานว่าเป็นการเป็นการหลับในใช่ไหมครับพี่ในการขับรถ
แกบอกว่าแกไม่หลับถามแกละ แกบอกว่ามันมันมันไม่รู้อ่ะตอนมันลงจริงๆไม่รู้ว่ามันสาเหตุอะไร
อื
แกก็ตอบไม่ได้
มครับ
แต่แต่แกยืนยันว่าแกไม่หลับ
พี่พี่ขึ้นลงมานี่ดิ
อื ม
ตรวจสอบ
ชนเกาะกลางก่อนนะ
ทรัพย์สินเดี๋ยวรอร้อยเวรก่อน
ชนเกาะกลางแล้วก็
ครับเสร็จแล้วมันจะ
แล้วหัก
เสียหลัก
หักออกออกเข้าซ้ายถูกไหมครับ
มันอาจจะไม่ได้หักมันเสียหลักแล้วมันก็มาลงตรงนี้เลย
ครับ
มันชนเกาะกลางก่อน
ครับ
ว่าใช้แก๊สไหมรถ
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ไม่ใช่
ป้ายมันหันหน้ามาอย่างเงี้ย ป้ายยี่สิบเอ็ดตัน
ว่ามันลงนี่เนาะ